ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ผมมาเก็บเกสรบอนสีนะครับ ผมศิลาหุ้มทองนะครับ ผมวันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับขณะนี้ก็เวลาประมาณสักประมาณบ่ายสามครึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ผมมาเก็บเกสรบอนสีนะครับ ผมนี่ก็จะเป็นบอนสีนะครับ ผมที่เขาออกดอกนะครับ โน่นนะครับ ผมถ้ายังไงนะครับ ผมก็จะเข้ามาในตู้เลยนะครับ ผมเกสรต้นนี้ผมก็ยังไม่ได้ผสมนะครับนี่นะครับผม ก็ให้เราเอาปากถุงนะครับ ผมรูดเอาเกสรเลยนะครับ ผมก็จะมีเกสรนะครับ ผมติดมานะครับ แบบนี้นะครับ ผมเห็นไหมครับ นี่เนาะนี่นะครับ ผม นี่ก็จะเป็นเกสรนะครับ ผมที่เราได้มานะครับ เป็นเกสรตัวผู้นะครับ ผม เราก็จะเอานี้ออกนะครับ ผมนี่นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับนี่ครับผม นี่ก็จะเป็นการเก็บเกสรตัวผู้นะครับ ผมก็ได้ประมาณเท่านี้นะครับ นี่นะครับ จากนั้นเราก็ปิดถุงซิปนะครับ ผม แล้วก็ไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ ผมเราก็ได้เกสรตัวผู้นะครับ ผมของเกสรบอนสีศิลาหุ้มทองแล้วนะครับ ผมเอาไว้ผสมกับต้นอื่นนะครับ ส่วนนี้ก็จะปล่อยเขาไว้นะครับ ผม นี่ครับ โอเคครับ ไปกันเลยครับส่วนข้างล่างก็จะเป็นกระเป๋าตัวเมียนะครับ ผม นี่นะครับ ให้เขาหล่นลงไปนะครับ ผม การผสมเกสรนะครับ ผมให้น้องเขาผสมกันเองก็ได้นะครับ ก็จะได้เป็นลูกของศิลาหุ้มทองเหมือนเดิมนะครับ ผม ส่วนสำหรับเกสรตัวผู้ตัวอื่นนะครับ ผมที่เราจะนำมาผสมนะครับ ผมเราก็เลือกเกสรที่มีสีสันนิดนึงนะครับ ผมให้น้องเขาได้สายพันธุ์ใหม่ออกมานะครับ ผมแต่ถ้าเป็นเกสรตัวเดิมนะครับ ผมก็จะได้สายพันธุ์ตัวเดิมออกมานะครับ โอเคครับผมต่อมานะครับ ผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ผมมาเขียนชื่อป้ายบอนสีของเรานะครับ ผมนี่ก็จะเป็นป้ายของเรานะครับ ผมที่เราสั่งมาเนาะนะครับ ก็แกะไม่ยากนะครับ ผมเขาก็ทำล็อกไว้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ผมเราก็แบ่งออกมานะครับ ผมสักประมาณกี่อันอะประมาณสิบห้าอันแล้วกันนะครับ ผมแล้วก็แพ็คไว้เหมือนเดิมนะครับ มัดไว้เหมือนเดิมนะครับผมเพื่อว่าไม่ให้มันแตกกระจายนะครับให้เป็นระเบียบนะครับผม นี่เนาะ ป้ายบอนสีของเรานะครับอ่ะมาเขียนชื่อด้วยกันเลยนะครับ อ๋อนี่ใหญ่เกินไปนะครับ ทางเล็กๆแล้วกัน ครับผม โอ้ ช่วงนี้ก็ค่ำแล้วนะครับผมยุงก็เริ่มออกมาจากป่าอีกแล้วนะครับ อาจจะลายมือไม่ค่อยสวยนะครับผม ครับผม โชคลาภซ้ำนะครับผม เขียนถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> ต้นถัดมานะครับผมก็จะเป็น เขียนยังไงตัวหนังสือไม่ค่อยสวยนะครับผม ศิลานักปราชญ์นะครับผม นี่นะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับผม เป็นณเมืองนนท์นะครับผม นี่ครับณเมืองนนท์นะครับ โอ้โห ดูดีมีระดับ <laughs> แล้วก็มีอะไรอีก อ่าเทพอักษรานะครับผม เทพอักษรานะครับ ครับโอเคครับผมเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับผมว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับ อยู่ไหนแล้วกล้อง ขยับมาอีกนิดนึงก็ได้ มาที่สว่างสว่างหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น มานีลำเพชรนะครับผมเขียนถูกไหม <laughs> ถูกแล้วนะครับผมเนาะ อ่ะเสียบตรงนี้นะครับมณีลำเพชรนะครับต้นถัดไปนะครับผมก็จะเป็น ต้นอะไรล่ะ โอ้เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม รัตนลุงอ่า รัตนรุ่งเรืองเลยแล้วกันนะครับผมรัตนรุ่งเรืองเนาะ นะครับรัตนรุ่งเรืองนะครับ ไปนอนเลย แล้วก็ รักเอ้ยนะครับผม โอ้ยเนี่ยทำอย่างนี้
เอาก็มือพ่อเนาะ
อ่ารักเอ้ยนะครับ อืมรักเอ้ยนะครับ อืมนี่นะครับ มณีวาสนานะครับ นี่นะครับมณีวาสนานะครับ อ่ะต้นถัดไปครับผมเป็น หลวงตาเมืองนะครับผม นี่นะครับหลวงตาเมืองนะครับ เราเขียนไว้ก็ดีนะครับผม แขกไปไทยมาก็จะได้รู้นะครับผมว่าเรามีบอนสีอะไรบ้างนะครับผมอยู่ในตู้อบของเรานะครับผมโอเคนี่นะครับผมแล้วก็เขียนชื่อบอนสีของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับผมทุกกระถางนะครับมีชื่อหมดทุกต้นเลยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมโอ้โหชื่อสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ละต้นก็มีชื่อของตัวเองแล้วนะครับผมนี่นะครับ มีป้ายชื่อเป็นของตัวเองเรียบร้อยนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาแบ่งปันบอนสีท้ายคลิปกันนะครับผมว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับ อ่ะ มาดูต้นแรกกันเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นรักเอยนะครับผม รักเอยหลอดใหม่น้องมาสวยงามมากนะครับผมนี่ก็จะเป็นบอนสีรักเอยนะครับนี่นะครับผมน้องเขากัดสีสวยงามมากๆเลยนะครับผมต้นนี้นะครับผมปล่อยในราคา สองพันสองร้อย บาทนะครับผมนี่นะครับผมใครสนใจเนาะนะครับผมรักเอยสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมอู้สีน้องสวยงามจริงๆครับนี่นะครับผมมีขอบขาวอยู่ที่ขอบใบนะครับผมแล้วก็สะดือแดงนะครับแล้วก็ใบหูเขาก็สวยนะครับผมนี่นะครับเป็นรูปหัวใจทรงไทยนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมเป็นรูปหัวใจทรงไทยนะครับผมโทนสีน้องก็สวยงามมากๆเลยนะครับผมยอดใหม่ก็สวยงามมากครับพี่ๆเพื่อนครับนี่นะครับผมใครสนใจก็ทักมานะครับ ไปดูต้นถัดไปนะครับผมก็จะเป็น นี่นะครับผมนางรากสดเทวีนะครับผมแดงๆด่างๆครับหาแบบนี้เลยนะครับผมต้นนี้เปิดอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมใครสนใจเนาะนะครับผมน้องก็โตแล้วนะครับอู้หลอดใหม่น้องก็แทงมาแล้วนะครับผมใครยังไม่มีในสวนเนาะนะครับผมนางรากสดเทวีนะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเป็นของพระอาจารย์ผู้ผสมนะครับผมผมตับนางสงกรานต์นะครับนี่นะครับผมแดงๆด่างๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมใครสนใจก็ทักมาได้นะครับผมราคาเบาๆนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต้นถัดไปครับผมก็จะเป็น นพเก้านะครับผมโอ้โหนพเก้าต้นนี้อยู่กับผมได้นานมากนะครับผมถ้ายังไงก็อยู่นี่แหละนะครับผมโตก็โตที่นี่นะครับผมก็น้องอยากอยู่ที่นี่นะครับ ต้นนี้ก็เปิดอยู่นะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมดารานพโอ้ไม่ใช่ดารานพเก้านะครับผมนี่นะครับขอบใบน้องโอรสแบบนี้นะครับผมแล้วก็ด่างแดงชมพูแบบนี้สวยงามมากครับผมนี่นะครับ ก็มีทับสองครับผมนพเก้าเหมือนกันนะครับผมทับสองเนาะนะครับผมต้นนี้สามใบแล้วนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมด่างทุกใบสวยทุกใบนะครับสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันเนาะโอ้โหรู้สึกว่ารากเขาจะโผล่แล้วนะครับผมใครได้ไปก็เปลี่ยนกระถางเป็นหกนิ้วได้เลยนะครับผมหรือว่า ห้าจุดห้า นิ้วนะครับผมแล้วก็ต้นนี้นะครับผมอ่ะต้นนี้ต้นเล็กนะครับผมปล่อยอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมต้นเล็กเนาะนะครับผมเล็กนิดนึงนะครับผมมีน้องมีสองใบแล้วก็หลอดใหม่นะครับนี่นะครับผมพ่อแม่พันธุ์เดียวกันนะครับผมสวยเหมือนกันเนาะนะครับผมนพเก้านะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมแล้วก็มีนะครับผม นี่นะครับผมใครยังไม่มีนะครับผมนี่ก็จะเป็นศิลาหุ้มทองนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมใครสนใจนะครับนี่นะครับผมตอนนี้ก็เปิดอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนี่นะครับศิลาหุ้มทองนะครับทับหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีทับสองครับผมนี่ก็เป็นศิลาหุ้มทองทับสองนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีทับสามนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผมราคาหลักร้อยเนาะนะครับผมเบาๆนะครับแบ่งปันกันไปเลี้ยงนะครับนี่นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็มีเจ้าปอแก้วนะครับผมเจ้าปอแก้วเนาะน้องยังไม่กัดด่างนะครับผมต้นนี้ก็กำลังจะเปิดด่างนะครับผมต้นนี้เปิดเบาๆเลยแล้วกันนะครับผมวันนี้เนาะนะครับผมเฉพาะวันนี้หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนี่นะครับเจ้าปอแก้วนะครับน้องยังไม่เปิดสีนะครับเวลาน้องเปิดสีน้องก็จะกัดด่างแบบนี้นะครับผมสวยๆแบบนี้เนาะนะครับผมเจ้าปอแก้ว อืมมีต้นไหนอีกเนาะทีนี้นะครับผมอู้ มาดูโชคล่ำซำนะครับผมโชคล่ำซำน้องก็ออกใบใหม่มาแล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นโชคล่ำซำนะครับ นี่นะครับใบใหม่มาน้องสวยงามมากครับผมบอนสีโชคล่ำซำนะครับผมนี่นะครับ โหน้องสวยจริงๆครับผม นี่นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับพูดผิดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับผมช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับผมก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมห่มผ้าหนาๆนะครับผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ